สวัสดีครับ เอฟ ซี ช้างป่าห้วยเขย่ง ทองผาภูมิ วันนี้เราก็ มาติดตามช้างป่าที่หมู่เจ็ดบ้านไร่ ทองผาภูมินะครับตอนนี้ก็ อยู่ในไร่ของพี่ใสนะครับแกก็นั่งดูอยู่ แกก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ก็ ดูเขาหากินไป นะครับตอนนี้ก็อยู่ไม่ได้ไกลนัก ก็พยายามสร้างความคุ้นเคยความเป็นมิตร เพื่อวันหนึ่งข้างหน้าเขาจะได้ไม่ได้ดุร้ายเจอคนก็ไม่ได้มุ่งเข้าทำร้าย แต่ตอนนี้เหมือนเขาจะมุ่งเข้ามาหาเรื่อยๆนะค่อยๆเข้ามาทีนิดทีนิด เนี่ยถ้าเดินข้ามตรงต้นทุเรียนต้นเล็กมาก็ ถึงละแต่ก็จะดูว่าเขามาแล้วเขาจะทำยังไง หรืออาจจะไม่มาก็ได้ ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับดูไปเรื่อยๆดูว่าเขาจะทำยังไง ก็ตัวนี้เป็นช้างที่อาศัยอยู่บริเวณนี้หากินบริเวณนี้เป็นประจำหลายวันมาแล้วนะครับเดินวนไปวนมา เล่นในสระน้ำบ้าง เข้ามาในสวนบ้าง ก็หักนู่นหักนี่บ้างก็มีเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ได้เสียหายเยอะเท่าไหร่นัก เจ้าของเขาก็ไม่รู้จะไล่มันไปไหนเจ้าของสวนนะ ก็เลยปล่อยให้มันหากินไป ก็มีลักษณะค่อนข้างจะเชื่องนะครับแต่ก็ไว้ใจไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาเป็นสัตว์ป่า ดูอาหารการกินนะครับสำหรับช้างแล้วเนี่ยเวลาเขากินอาหารก็ มันจะมีฤดูกาลของการกินนะครับว่า ช่วงเหมันตฤดูคิมหันฤดูวสันตฤดูเนี่ยเขาจะ นอกจากกินอาหารปกติแล้วเขาจะต้องกินอะไรเป็นพิเศษ นะ ก็มีเรื่องเล่านะครับสำหรับ แม่ช้างได้พาลูกช้าง ไปหากินพอหากินเสร็จก็พาลูกช้างไปกินน้ำ แม่ช้างตัวใหญ่เขาก็สามารถที่จะเอื้อมงวงเดินไปยืนอยู่ริมน้ำลงไปในน้ำนิดนึง ก็ยื่นงวงออกไปในน้ำนะครับก็ไปดูดน้ำที่ใสสะอาดกิน แต่ว่าลูกช้างเนี่ยยังเล็ก ไม่สามารถที่จะ ลงไปดูดน้ำใสๆกินได้ก็กินน้ำที่แม่ช้างเหยียบไว้มันก็ขุ่น พอขุ่นก็กิน อพอกินเสร็จแล้วก็เกิด ปวดท้อง มีอาการปวดท้อง หลังจากนั้นพอแม่ช้างเห็นอาการของลูกน้อยก็รู้ได้ทันทีว่าเกิดจากการที่กินน้ำขุ่น จากรอยเท้าของแม่ แม่ช้างก็เลยพาลูกช้างเดินไปยังโป่งดินโป่ง พอไปถึงโป่งแม่ช้างก็ ปั้นดินแล้วยัดเข้าปากทำให้ลูกน้อยดู ลูกพอลูกน้อยเห็น ก็ทำตาม ทำตาม ก็ หลังจากที่กินดินโป่งเสร็จแล้วก็ไปนอนทำให้หายจากอาการปวดท้องมวนท้อง อันนี้ก็เป็นวิธีการรักษาของสัตว์ป่าอย่างหนึ่งนะ เพราะว่าเขาไม่เหมือนคนไม่มีหมอไม่มีเครื่องมือเครื่องไม้ดังนั้นเขาต้องพึ่งพาตนเอง สำหรับเจ้าพลายงามตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน อยู่มาจนป่านนี้อายุขนาดนี้แล้วเนี่ย ก็มีผ่านประสบการณ์มามากมายแล้วโดยเฉพาะช้างที่อยู่ตัวเดียว ช้างสีดอตัวเดียวเนี่ยเขาจะมีความระมัดระวัง ระแวดระวังตัวเป็นพิเศษดังนั้นถ้าดุก็จะดุ พอสมควร นะส่วนการเจ็บไข้ได้ป่วยเขาก็จะรู้ วิธีการที่จะรักษาตัวเองได้ว่าจะรักษาตนเองยังไงจะกินอะไร ให้หายจากอาการที่เป็นอยู่นะครับนี่ก็เป็น วิถีชีวิตช้างป่าทองผาภูมิอย่างหนึ่งนะที่ นำเสนอให้พวกเรา ได้ฟังได้ชมกัน นะ นี่ก็ เขาก็ ไม่ค่อยไว้ใจถ้าเห็นเราดุกดิกเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยไว้ใจ สังเกตนะครับช้างที่แข็งแรงจริงๆเนี่ยเขาจะคาบ อาหารไว้ในปากในขณะที่คาบอาหารไว้ในปากเนี่ย งวงเขาก็จะหาอาหารรอพอยัดอาหารเข้าปากเขาก็จะ หาอาหารชิ้นใหม่มารอไว้ทันทีนะ ช้างตัวนี้ไม่ใหญ่มากนักนะครับไม่ใหญ่ก็จะเป็นช้างถ้าดูดีๆแล้วก็จะรุ่นเดียวกับเจ้าช้างน้อยนะครับจะเล็กกว่าเจ้าช้างน้อยนิดหน่อยด้วยซ้ำนะ ก็เป็นช้างสีดอนะช้างเพศผู้สีดอ ดูอย่างนี้เล็กกว่าเจ้าช้างน้อยนิดหน่อยแต่ว่า รูปร่างเขาสวยงามนะ นี่ดูลักษณะถ้าดูช้างข้างหลังนะครับดูตรงนี้นะ ดูตรงนี้มันจะเป็นลักษณะนูนเป็นลำขึ้นมาก็จะเป็นช้างเพศผู้ถ้าตัวเมียมันก็จะหุบเข้าไป อ่านี่ก็ยังไม่ใหญ่มากนักจริงๆช้างขนาดนี้กำลังเปรียวกำลังซนเลยนะครับเนี่ย คำนวณอายุไม่ถูกนะ ดูบางบางวันก็ดูมันเหมือนใหญ่มากอายุน่าจะสักสามสิบแต่วันนี้ดูก็อายุน่าจะสักหกปีห้าปีหกปี ดูบั้นท้ายนะครับดูบั้นท้าย เวลาเขาแกว่งหางเราก็จะเห็นลำ อวัยวะของเขานะครับ เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นตัวหนึ่งที่บ่งบอกว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย นะครับ นี่ไปละ อยู่ตรงไกลเดินมาหา เข้าใจว่าจะเดินเข้ามาใกล้แต่เขาก็ไม่เข้ามา พอไม่เข้ามาเราก็ต้องเข้าไปไม่งั้นเราก็จะไม่เห็น ก็เข้าไปใกล้ๆ แต่ก็กะว่าวิ่งขึ้นรถทัน นะก็ไม่ให้เขาระแวงนัก ก็ดูอิริยาบถ การทำมาหากินของเขานะ เออ นี่เขายังไม่ไว้ใจนะเหมือนจะเดิน มุ่งหน้าเข้ามาหา แต่ก็ดูแล้วไม่น่าจะมีอะไร ไปไหนพี่ใหญ่จะไปไหน ฮะ จะไปไหนอ่ะ กินแถวนั้นแหละไม่ต้องมา เออกินไปกินไปไม่ต้อง อย่าข้ามมานะ อย่าข้ามมานะ เออกินไป เออกินก็เหลือไว้ให้เจ้าของเขามั่งอ่ะเขามีนิดเดียวเอง ไม่ได้มีเยอะ นะเออ กินไป นี่ ถอนแบบตาไม่ดูเลยนะน่ะ <laughs> ตาไม่ดูงวงอาศัยสัมผัสดมกลิ่นแล้วก็จับได้อย่างแม่นยำกระลิ้มกระเลียเข้ามาเรื่อยๆตรงนี้ต้องระวังนะครับต้องระวังเขาเองก็ดูลักษณะสายตา นะ กินจนได้มะเดื่อป้อง <laughs> เขากลัวจะลงมากินเขาฟันไว้ก่อนเพิ่งจะฟันเมื่อเช้านี่เองต้นมะเดื่อป้อง เพื่อที่จะไม่ให้เขาลงมาแต่เขาก็ลงมากินจนได้นะ มะเดื่อป้องก็เป็นอาหารโปรดชนิดหนึ่งของช้างนะครับช้างป่าเนี่ยชอบมาก ไม่ว่าจะเป็นใบเป็นลูกเป็นลำต้นช้างชอบ กินไป ก็อยู่กันใกล้ๆอย่างนี้แหละครับ ระยะ หกเจ็ด เมตร ถ้าเขาก้าวขาลงห้วยปุ๊บผมก็วิ่งขึ้นรถเลย <laughs> ตอนนี้เขายังไม่ก้าวขาลงห้วย เพราะมันจะต้องมีจังหวะชะงักนิดหนึ่งนะของช้าง ก่อนที่เขาจะจู่โจมเนี่ย ลักษณะอย่างนี้ดูสายตาก็พอใช้ได้นะครับสายตาไม่เหลือกถลน ก็แสดงว่าเป็นช้างที่ไม่ได้ดุโดยสันดานไม่ได้ดุอยู่แล้วตั้งแต่แรกนะครับ ดูสายตา นะ สายตาอ่อนโยนนะครับช้างสายตาอ่อนโยน ก็ใช้ได้ มีตัวเดียวให้ดูตัวเดียวก็เออ นี่ถ้าจะดูแล้วมันก็คล้ายๆเจ้าแฮปปี้อยู่นะ อ่าคล้ายๆเจ้าแฮปปี้แต่ว่า หางเขาค่อนข้างสวย <laughs> ยังไม่ยังไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่ก็ยังกินได้เรื่อยๆตรงนี้เราไม่ไล่ถ้าจะไล่จะผลักดันเขาก็จะวิ่งแตกตื่น วันหลังเราเข้ามาดูอีกทีเขาก็จะไม่มาให้ดูละ เพราะเขารู้ว่าถ้ามาเจอ เสียงอย่างนี้คนอย่างนี้รูปร่างอัตลักษณ์อย่างนี้แล้วผลักดันเขาก็จะพยายามจะหลบหลีก นะถ้าไม่ปะทะได้เขาก็จะหลีกเลี่ยงนะไม่พยายามที่ จะปะทะกับคน แต่ถ้าเข้ามาแล้วเขาไม่ได้โดนทำร้ายไม่ได้โดนผลักดันไม่โดนขับไล่ เขาก็ อย่างเงี้ยมันก็ทำมีโอกาสให้ดูได้นาน นะครับลืมไปเลยว่าจะดูเล็บ เล็บสวยเปล่า <laughs> บังบังดูไม่เห็น ไหนยกขาให้ดูหน่อยที่พี่ใหญ่ ยกขาดูเล็บหน่อยเออยกขายกขา ทก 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 ส่ง ส่งแล้วส่ง ส่ง <laughs> ไม่รู้นะครับไม่รู้ไม่รู้ภาษาช้าง เขาไม่รู้ก็แสดงว่าเขาไม่ได้รับการฝึกฝนมาตั้งแต่แรก นะ นี่ก็ ค่อนข้างจะสวยงามนะครับดูกันสบายๆนะก็ อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆดูกันไปวันละนิดวันละหน่อยฝากไว้สำหรับ เอฟ ซี ช้างป่าทองผาภูมินะครับ ข้อเท้ากลมกลึงสวยงาม ดูที่ข้อเท้าเขาก็สวย เป็นลักษณะช้างที่แข็งแรงขาหน้าก็จะโก่งไปข้างหน้าเล็กน้อย จะสูงกว่าขาหลังนิดนึง ทรงหลังโค้ง นะคอสั้นสวยงามนะเป็นช้างที่สวยงาม นี่แหละครับช้างป่าบ้านไร่ทองผาภูมิ สวัสดีครับ